เจาะตะหมอบตะวันบ่ตกดิน
ไม่ก็เอามือออกสิ เออ
โอ้โห มันรักน้องเลยเนาะ
วันนี้ Babysitter
ฝากบอกผู้กำกับนะครับ ผู้ช่วยไม่โอเค
มา
ครับผม ออฟฟิศคนเมืองครับ เกมวันนี้ จื้อว่าหยัง
Hey yo, what's up?
สวัสดีครับ ฮ่องเต้ครับผม
เป๋นคน
เป๋นคนน่านครับ
สวัสดีฮะ จื้อคิวครับผม อยู่เป๋นคนเจียงฮายครับ
ทำหน้าตี้หยังในออฟฟิศครับ
เป๋น editing ครับ
Editing เกมวันนี้คือทายอาหารอิตาลีตี้ฮู้จักนะครับผม มีทั้งหมด 10 กำ อาหารเมือง ลองเล่น ลองเล่น ภายในเวลา 1 นาทีครับผม ใผได้นักสุดชนะ
ถ้าบ่ได้นี่ข้ามได้ก่อ
ได้ก่ะ
นาทีอะหมอ
ความฮู้เรื่องอาหารเมืองเป๋นจะได บอกเขาไปครับ เฮาเป๋นลูกหลานล้านหยัง บอกเขาไป เฮาเป๋นคนอย่างไร
นี่เขานึ่งก่อน เดี๋ยวจะบอก จ๋ำกิ๋นเนี่ยแล้วเนี่ย
มันไส้อั่วเนี่ย มันพื้นๆ แล้วบอกว่า ถ้าคนเมืองแต๊ๆ บอกว่าอาหารเมืองคืออย่างตี้แบบ นี่แต๊ๆ คือฉี่หมูครับ ใผบอกว่ายำน้อยกิ๋นได้ไหม ฉี่หมูคนเมืองครับ ยำน้อยบ่ได้อู้ไง เกิดมาบ่ค่อยอู้ บ่ค่อยจ๋า แม่เอาฉี่หมูกิ๋น
ฉี่หมูนี่คือส่วนแบบสะโพกอย่างนี้ก่อ
เออ ฉี่
โอเค
โอ้ย ตื่นเต้น
และใน สาม สอง หนึ่ง จับเวลาครับ
แก๋งโฮะ แก๋งโฮะ เฮ้ย
แก๋งฮังเล แก๋งฮังเลครับผม แก๋งนั่นน่ะ มันจะมีน้ำเนาะ
แก๋งอะหยัง
มันมีน้ำแล้วก็มีต้นเป้า
เอาจื้อ เอาจื้อ
ฮังเลครับ แก๋งฮังเลครับ มีต้นเป้า
แก๋งฮังเล
ถูก
ฮังเล
ถูก
แก๋งฮังเลครับ
ถูก
จอผักกาด
ถูก
จอผักกาดครับ
จอผักกาด
ถูก
ไอ้จอผักกาด
ถูก
จอผักกาดครับ
ถูก
อะหยังวะ ต๋ำมะหนุน
ถูก
อันนี้ อันนี้อย่างนี้
ข้ามได้
ต๋ำมะหนุนครับ
ถูกครับ
หือ อะหยังวะ ต๋ำมะหนุน
ถูก
ต๋ำหนุน
ถูก
ต๋ำมะหนุนครับ
แก๋งกระด้าง
ถูก
แก๋งกระด้างครับ
ถูกครับ
แก๋งกระด้าง
แก๋งกระด้าง
ถูก
แก๋งกระด้างครับ
ถูก
คั่วโฮะครับ
ถูก
แกงโฮะ
ถูก
ไอ้กังหก
ถูก
แกงโฮะครับ
ถูก
อันนี้ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้แบบ แกงแค่ แกงแค่ใช่
มีวุ้นเส้นตัวนี้
วุ้นเส้นกับมี อันนี้ผ่านครับผ่านก่อนผ่านก่อน
แก่หิวะ แกงผักเซียวใส่เห็ดหูหนู
ถูก
อ๋อได้
แกงอันนี้ผักไอ้อย่างวะ เดี๋ยวแกงเฮ็ดใส่ ผักคุณนกไอ้อย่างวะ โอ้โหอันนี้ครับ
ผักคุณนก
แกงผักขี้เหือดใส่เห็ดหูหนู
ผิด ข้ามได้
แกงผักเสี้ยว
ถูก
โอ้ยลม ไอ้ มีเห็ดอะ ผักละกัน
ผิด
ข้าม
แกงผักละครับ
ผิดครับ
ใช่ครับ
ผักเหมือนกันแกงผักยัง
แกง ข้ามครับข้าม
ครับครับ
นี่นะ ซุปหน่อไม้แยกกันซุปหน่อไม้อีสาน ตำหน่อไม้ใส่น้ำปู
เออถูก
ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
ถูก
ยำหน่อใส่น้ำปูครับ
ถูก
อันนี้ คั่วให้ลมกะเหมือนใช่ไอ้อย่างคั่วให้ลมข้าม
อันนี้
ห้า
โอ้โหอันนี้บ่ฮู้เลยฮะอันนี้
หมดเวลาครับ
เออ
น้ำปู
อะอย่างน้ำปู
แกงนอ ไอ้ นออย่างวะ ข้าม
น้ำปูครับ
ก็หมดแล้วอะอย่างน้ำปู
หน่อไม้จิ้ม
เหมือนกูเลย
ไอ้เหรอวะน้ำพริกน้ำปู
เออถูก
น้ำพริกน้ำปู
ถูก
น้ำพริกน้ำปู
ถูก
วะ ใบมะม่วงนะ ใบพัดใบมะม่วง
ผิดผัดมึงกินผัดใบมะม่วง
ผัดเงี้ย
ผิด
ตำผัดเงี้ย
มะม่วงใบมะม่วงอะถูกละ
ผัดใบมะม่วง
ผิด
แกงใบมะม่วง
โอ้โห
ต้มใบมะม่วง
ซาใบม่วง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
อันนี้จริงนะ
ผิด
โอ้
ห้า
ไม่ได้กิน
สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
โอเค
ไอ้ซาใบม่วง
ถูก
อันนี้ ซาผักม่วง
ถูก
ซามะเขือแจ้
ถูกหมดเวลาโอ้โห เอาใบม่วงผัดน้ำมันหอยนะ
บ่ฮู้ครับ บ่เคยกิ๋น
ถ้าบ่เสียเวลาก็ตะกี้บอกข้ามก็ได้นักแล้วนี่
กะ มันมีข้ามจะกะ บ้านบอกกั๋นว่ะ
บอกแล้วว่าข้ามได้ ข้ามได้ ก็ผัดใบม่วงติ๊ก
ๆ ผัดใบมะม่วง
ผิด ข้ามก่อน
แกงใบมะม่วง ต้มใบมะม่วง
4 คะแนน
เย้ 4 คะแนนครับ
ครับผม น้อยสุดเลยตอนนี้
เนี่ย หมดไปเสียเวลาก็แก๋งน้ำหนัก
น้ำแรงนะ
ถ้ามักสุด สุดเลยนะ หลายเมนูเลย ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
ก็บอกว่าเมนูเดียว
เมนูเดียว ก็มันมักกู้อย่างไง
และผู้ชนะก็คือโด่งเด่งนั่นเองครับผม บ่ดีลืมเต็ก Like เต็ก Share กด Subscribe หื้อใน YouTube ตวยนะครับ อินไซด์เจียงใหม่นะเจ้า ขายมันเนี่ย
นี่ไง อ่ะ พูด พูดสิ
นะ
พูด
ครับ สวัสดีครับ